สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
มันจะไปครับ
ก็อยู่กับช่องแหวนแหวน
น้องน้ำเพชร
ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปหาปู่กับย่านะคะ
ปะ
ไป ในนานะคะ ไป เดี๋ยวน้องเพชรจะปั่นจักรยานไป เดี๋ยวพี่แหวนแหวนจะเดินไปนะคะ ไป
เพราะว่ารถพี่แหวนไม่อยู่
พ่อไป
ใช่
นี่ค่ะทุกคน เดินแหวนเดินนำน้องน้ำเพชรนะคะ จะได้ถ่ายให้เห็นด้วย แล้วก็จะ น้องน้ำเพชรก็ไม่รู้นะคะ ว่าตรงไหน
ไหน
ตรงไหนอะ <laughs> ไป
แต่เริ่มบอกแล้ว เกมเพิ่งได้ไป
เนี่ยค่ะทุกคนบ้านแหวนแหวนก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะ ลม แดดร้อนมากเลยค่ะ น้องน้ำเพชรก็จะใส่หมวกด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นไข้ค่ะ
พาไปเป็น
<laughs> เอา เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินไปแบบ ชิลๆค่ะทุกคน ธรรมชาติมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวแหวนให้ดู นี่ค่ะจะเป็นป่ามะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้เขาก็ ตอนแรกก็ทำมันค่ะ เอาน้องน้ำเพชรไปหน้าแล้วนะคะทุกคน
ริม
ริม
จอดก่อน
นี่ค่ะ ไปต่อเลยก็ได้ถ้าไม่กลัว นี่ค่ะ นี่ ธรรมชาติ
แหม ไป
เมื่อกี้รถมานะคะ ทุกคนเราก็ต้องแบบ หยุดไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า อาจจะมีอันตรายก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่หยุดก่อน
ตอนนั้นเมนยังเบรกยังไม่หยุดเลย
ใช่นะคะ ตอนนั้นน้ำเพชรเกือบโดนรถชนเลย ไม่เบรกเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่เบรก มัน ไม่มีที่เบรกค่ะทุกคน
ไหนเนี่ยไล่
นี่ชิวๆค่ะทุกคน ชิลมากเลยอ่ะ
ไหนเนี่ยไล่เนี่ย
เฮ้ย ไปต่อก็ที่เราไปตัดไม้ ทุกคนค่ะ ที่จริงนะคะแหวนแหวนก็ตอนนั้นแหวนแหวนไปตัดไม้กับปู่พ่อกับแม่แล้วก็ย่านะคะ แหวนแหวนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเลยอะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์พ่อ
ใช่ค่ะ โทรศัพท์ของพ่อของแหวนแหวนนะคะ ก็อยู่ที่บ้านเลยไม่ได้ถ่ายค่ะ
ใช่
หน้าดำอีกแล้ว
บรรยากาศจะเป็นยังไง
บรรยากาศเนี่ยนะคะ บรรยากาศแบบ
มีต้นไม้
สดชื่นมากเลยค่ะ อันนี้ก็ลมพัดแล้วนะคะ
อยู่ ห่างๆรอทำไมจะลงก็อยู่ห่าง
แดดร้อนแต่ลมพัด วิ่ง
วิ่งอ่ะ
ทุก เพจก็อยู่ตรงนั้นแหละ นี่ค่ะน้องเพชรก็ <laughs> ปั่นจักรยานไปนะคะ
น่ะ แม่อยู่ตรงนี้ แม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวเราก็จะไปแป๊บเดียวเนาะเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็แม่ของแหวนแหวนก็อยู่ที่บ้านนะคะ
ใช่ ไม่ได้มาด้วย
ใช่ เราก็ไปกันแค่แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ แล้วมากันแค่สองคน
ใช่ไม่ก็ปู่กับย่าแล้วก็พ่อด้วยแต่แม่อยู่
ใช่
บ้านคนเดียว
ใช่แล้วก็ย่า
แต่เราก็ไปแป๊บเดียวนะคะทุกคน
เพราะว่าย่าไปซื้อของมา
ธรรมชาติมากเลยค่ะ เขียวมากเลยเดี๋ยวถ่ายแบบนี้เนาะ เฮ้ยพี่ถ่ายอยู่
แหวนเอาที่มันเป็นไอ้ลูกกลมๆอ่ะเอามาทำอาหารไหม
ไม่เอาแล้ว กลิ่นหอมเกินเดี๋ยวน้ำลายไหล
เอาดิ เร็ว
ไม่เร็วว่าปั่นไปชิวๆนั่นแหละ เห็นไหมคะทุกคนก็จะแบบนี้เลยนะคะ ช่วงว่างๆแหวนก็ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
ขอพี่แหวนก่อน
เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศแบบดีมากเลยเอ้า บรรยากาศดีมากเลยนะคะถ้าแดดไม่ออก เนี่ยค่ะก็จะเป็นข้างหลังเรานะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นข้างหลัง
เรามาไกลมาก
ใช่ค่ะเราก็เดินมากันเองเลยไม่กลัวนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นแถวๆบ้านเราเนาะ
ใช่
ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะน่ากลัว สักเท่าไหร่ อยู่หรอก
มีแต่งูที่น่ากลัวที่สุด อันนี้แค่ประจำตรงเลย
เนี่ยค่ะทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่เป็นแหวนชอบปั่นจักรยานเล่นมากเลยนะคะบางทีแหวนก็มาหัดขับรถ อยู่แถวๆนี้ค่ะ ก็ขับมาจากบ้านถึงตรงนี้นะคะทุกคนนี่ ก็ถึงตรงนี้บางครั้งก็ไปถึงตรงนู้นเลยค่ะที่แหวนกำลังจะไปเนาะ ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะโอ้ยได้เข้าร่มแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นร่มต้นไม้ใหญ่นะคะ แดดอีกแล้วค่ะ เร็วมากเลยค่ะน้องน้ำเพชรไปแบบเร็วมาก อ้าก้อนหิน
เดี๋ยวมานั่ง
ทุกคน
นี่พักตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
นี่ค่ะให้น้ำเพชรพูดความรู้สึกหน่อย
เหนื่อย
เหนื่อยพี่เหนื่อยกว่านะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วปวดขาด้วย
เราต้องอดทนนะคะทุกคนเพื่อว่าเราจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดู
ใช่
ไปกันเลย
ไปต่อ
นี่หน้าสดนะคะทุกคนแหวนยังแบบหน้าขาวมาก
เป็นตาดำกว่าพี่แหวนอีก
นี่นะคะมีหมวกตอนพ่อของแหวนแหวนทำไร่นะคะของหมวกของน้องน้ำเพชรนะคะก็หาไม่เจอค่ะ เลยใส่หมวกของพ่อของแหวนแหวนมาก่อนนะคะ เข้าร่มอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปแดดอีกแล้ว
นู่น
เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วนะคะ
ไปจ้า
เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ไม่ค่อยมีร่มเงาสักเท่าไหร่เนาะเพราะเป็นต้นไม้เล็กๆมันไม่ค่อยมีร่มเงาบนถนนนะคะถ้ามีก็เป็นแบบต้นข้างๆอะไรประมาณนี้ค่ะไป นี่ก็เป็นสวนมะม่วงนะคะมันไม่ถึงกับสวนมันเป็นต้นมะม่วง
ของปู่เปียก
ใช่ค่ะของปู่ของแหวนแหวนค่ะเป็น
ปู่เปียก
นั่นแหละค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะบรรยากาศ
ไม่เห็นรถ
มาค่ะทุกคนเราใกล้ถึงแล้วเนาะอีกนิดนึง
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วตรงนู้น
เจอยัง เนี่ยนะคะทุกคนแล้วก็เจอปู่กับย่าแล้วก็พ่อของแหวนแหวนแล้วนะคะ นี่ค่ะแหวนแหวนก็ต้องเดินเอานะคะ เดี๋ยวตอนกลับไม่รู้ว่าพ่อของแหวนแหวนจะไปจักรยานของแหวนแหวนเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ เราก็จะมาเล่นที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ รอด้วย นี่ค่ะท่านผู้ชมแบบอันนี้ก็คือร่มเงากลางถนนนะคะนี่ เห็นไหมเป็นแหวนถือกล้องอยู่ใช่ไหมคะ คือแบบตอนนี้นะ เด้งมาก นี่ค่ะมากเลยค่ะทุกคน พี่ขอนั่งหน่อย อ่ะเป็นแหวนจะขอนั่งซ้อนน้องเพชรไปนะคะไป
มันชอบเอียงไงมันชอบเอียง
ไปพี่ขอจับข้างนี้ ไปค่ะทุกคนสบายมากเลยค่ะทุกคนน้องเพชรปั่นให้เนาะ <laughs> น่าจะให้ปั่นมาตั้งนานแล้ว อ้าว อ้าว นี่ค่ะทุกคนสนุกมากแต่มันแบบปวดขา ขอลงดีกว่าไม่น่าเลยค่ะ ไป มาดู
ให้เหยียบทราย
ปวดขาเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเรามาถึงแล้วนี่ เนี่ยค่ะจักรยานแหวน เรามาดูทางนี้นะคะ
ขอตามตรงนี้แล้วกันนะ
นี่ค่ะ
นั่งพักตรงนั้นไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
เวลาว่างๆนะคะ ฮะ
นั่งพักตรงนั้นก่อน
มาค่ะทุกคน ตอนที่เราเดินมาเหนื่อยๆเราก็ขอพักหน่อยมาพัก
ตรงนี้
ตรงนี้ เหนื่อยมากค่ะ น้ำเพชรปั่นแบบ เสียวใช่ไหมคะ อ่ะ เราไม่ได้เอาขนมมาเนาะ อดกินเลย ทุกคนค่ะเป็นเหนื่อยมาก
ลงไปหายากันดีไหม
จะลงเหรอ ไม่ต้องลงหรอกเขาทำงานอยู่ นั่นนะคะพ่อเหมือนก็ขับไปตรงนู้นแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะนั่นก็คือพ่อแบนๆนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม มากพี่มาก
ไปปั่นจักรยานเล่นเหรอ
อะค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราสองคนมา ถึงแล้วนะคะก็ ร่มเย็นค่ะสบายดีแล้วก็ เห็นไหมคะมันก็จะมีแบบลมพัดนิดนึง อ้าวไปแล้ว นั่นก็คือจักรยานเหมือนกันนะคะ พ่อของเหมือนปั่นมาโอ้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะแดดมา หนีแดด เฮ้ยมีรถมาเพระวังครับ เดี๋ยวเราก็แค่มาแค่ดูเฉยๆนะคะให้เพื่อนๆดูว่าเรา มาหาคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณพ่อ เพชรนั่นแหละระวังด้วยเราจะกลับแล้ว สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใคร
ให้พวกเราด้วยนะคะ
คะ สวัสดีครับ
บ๊ายบายเอาเดี๋ยว เราให้ดูรถกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย